สวัสดีค่ะ ดิฉันซินเดียจริญญาแก้วนารี และนี่คือรายการรอบรู้ไอทีรายการที่จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารทางวงการไอทีที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะคะ คงจะสงสัยว่า Socialcam นี้คืออะไร มีประโยชน์ยังไงบ้าง วันนี้เดียมีข้อมูลดี ๆ มาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
Socialcam มาจากคำว่า Social และ Camera คือแอปสมาร์ทโฟนที่รองรับระบบของ iOS และ Android ความสามารถของมันคือการแบ่งปันวิดีโอจากโทรศัพท์ของคุณ คือการถ่ายคลิปแล้วแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณผ่านทาง Facebook Twitter และโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ Socialcam คือการถ่ายรูปตัวเองลงโซเชียลเน็ตเวิร์กผ่านมือถือคล้ายๆ Instagram และ Twitter ที่ให้ผู้ใช้แต่ละคนเลือก Follow คนที่ชื่นชอบและอยากติดตามผลงานในรูปแบบคลิปเคลื่อนไหว แทนที่จะเป็นภาพนิ่ง นอกจากนี้ Socialcam ยังสามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ลูกเล่น ให้คลิปเราไม่น่าเบื่อ พร้อมทั้งย้อมสีคลิปวิดีโอของเราได้โดยทันที โดยไม่ต้องพึ่งโปรแกรมอื่นเสริม ประโยชน์ของ Socialcam ยังมีอีกมากมาย อาทิเช่น บางครั้งระยะทางทำให้เรานั้นไม่สามารถพูดคุยกันอย่างใกล้ชิด แต่เจ้า Socialcam ทำให้เราฝากวิดีโอหากัน ทำให้เราใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ Socialcam ยังใช้เป็นเครื่องมือสื่อกลางในการโฆษณาร้านค้า พรีวิวสินค้า ชุด เสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้ ทำให้เกิดรายได้ที่ดีอีกช่องทางหนึ่งด้วย
ເຮັດຈັ່ງໃດເຂົ້າໄປເບິ່ງເນາະ ບາຍບາຍ.
Socialcam ยังทำให้คุณกลายเป็นบุคคลที่ทำให้คนรู้จักมากมาย ทำให้มีเพื่อนๆ มีมิตรภาพใหม่ๆ สร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะ สร้างความสนุก ขำขันเฮฮาให้แก่เพื่อนๆ
เฮ็ดงานอยู่นี่มา14 ปีแล้ว คิดฮอดบ้านหลายหลาย
เมื่อเรามีคนรู้จักมากขึ้น แน่นอนต้องมีบริษัท มีแมวมองหยิบยื่นโอกาสดีๆให้เราทำงาน ไม่ว่าจะเป็นพิธีกร พรีเซนเตอร์สินค้า และต่างๆอีกมากมาย ทำให้เรามีอาชีพเสริม มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย ดังนั้นหากเราเล่น Socialcam ในทางสร้างสรรค์ ย่อมมีคนชื่นชอบและคอยติดตามเราอย่างแน่นอน ก่อให้เกิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และยังฝึกความกล้าแสดงออกของเราไปในตัวอีกด้วย
เป็นไงกันบ้างคะ ท่านผู้ชมคงจะได้ความรู้เกี่ยวกับ Socialcam และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อย ในสัปดาห์หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไร โปรดติดตามได้เช่นเคย และสุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมในวันนี้ ดิฉันซินเดียและทีมงานรอบรู้ไอทีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ